สวัสดีค่ะ เราจะมาทำ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เราจะมาทำยำปลาทูน่ากันนะคะ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก ยำปลาทูน่าไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ ซอยพริก ซอยหอม แล้วก็บีบมะนาว แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวลองยำดูก่อน ว่ามันจะอยากได้เค็มอีกหรือเปล่า ถ้าอยากได้เค็มก็เดี๋ยวไปเหยาะน้ำปลานิดนึง ขอชิมดูก่อนนะคะ จริงๆรสชาติไอเนี้ย ทูน่านี่มันก็อร่อยอยู่แล้วล่ะก็ใส่น้ำปลาอันนี้นิดนึง อืม แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กินกับข้าว อืม อร่อยมาก โอเค ข้าว ไปเก็บของแป๊บนึง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถือไปยังไงเราวะ รู้สึกว่าเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พยายามจะทำให้มันถือไปให้ได้อะมันจะยังไงเราวะเนี่ย จะขึ้นบ้านไม่ใช่หรอก <laughs> ไปค่ะ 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 เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ยำปลาทูน่า กินข้าวกับยำปลาทูน่า กินข้าวกับยำปลาทูน่าไหมจ๊ะ ยำปลาทูน่า โอ้ย กินข้าวกับยำปลาทูน่าจ้ะลุง โอ้ยวันนี้ไม่ไม่ได้ออกกำลังกายตอนเย็นนะเพราะว่าเมื่อเช้าออกไปแล้ว ออกรอบเดียวพอ ไม่ต้องบู๊มากไม่ต้องหนักมาก นี่ ตาเอมาแล้ว ยำปลาทูน่ากับข้าว ก็อร่อยดีเนาะ อืม ผักกาดแก้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเสร็จเรียบร้อยเนี่ย กินง่ายๆ เฮ้ยแต่มีน้ำสลัดกินอยู่นะเนี่ยเอาน้ำสลัดมาจิ้มกับอันนี้ดีกว่า เอาน้ำสลัดมาจิ้มกับผักผักกาดแก้วดีกว่า กำลังทานข้าวไปเลย กินด้วยกันจ้า กินด้วยกันจ้า กรดไหลย้อนดีแล้วไม่ได้กินข้าวตอนกลางคืนแล้วไงก็เลยไม่เป็น เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินข้าวดึกแล้วค่ะแต่ว่า เมื่อเช้ากิน กินไอ้นี่ไปด้วยน้ำว่านหางจระเข้ เขาบอกว่ามันช่วยเรื่องกรดไหลย้อน อืม ยำปลาทูน่าพี่ปู ซอยพริกซอยหัวหอม บีบมะนาว กินข้าวกล้อง แล้วก็ กินกับผักกาดแก้ว ทำตามภาษาตามเรื่อง อืมจริงๆกินแค่นี้ก็ได้นะกินแค่ผักกับไอ้นี่ก็ได้แต่เราเป็นคนชอบกินข้าวไง อืม กินแค่ปลาทูน่ากับผักอ่ะ จะดีมาก แต่เราเป็นคนชอบกินข้าวไง ต้มไข่กินไข่ขาวกับยำอืม ผมชอบกินข้าว เป็นคนติดข้าวอ่ะ อืม อร่อย ทำเผ็ดๆแบบที่อยากโดนอ่ะ อืม เนี่ยใส่พริกเยอะหน่อย อืม กินข้าวด้วยกัน ที่บ้านที่บ้านฝนตกไหมไม่ตกวันนี้ครึ้ม ครึ้มทั้งวันเลย พายุแจ้งเข้าประจวบทั้งหลายลูก เข้าถึงวันที่สิบนะ เข้าเข้าถึงวันพรุ่งนี้ เขาแจ้งเข้ากี่ลูกนะเถอะ
สามลูก
สามลูกอะ แต่มันน่าจะเป็นแบบ ไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยลูกเล็ก
หมดวันที่เก้าลูกหนึ่งแล้วก็เริ่มวันที่สิบสองหมดวันที่สิบห้า
ๆอืมอืมอืม วันที่เก้าวันที่สิบสองวันที่สิบห้า
อ่า
มีมาเป็นเป็นลูกเล็กๆอะค่ะ
ดีเพรสชั่นก็ไม่เล็ก
พี่นำไปเที่ยวชุมพรพี่เอ ไปหาเพื่อน อืม นั่นน่ะเด็กพี่ปู อืม กลัวว่าฝนจะตกอะสิพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แพนไปกิน หมูกระทะเกาหลีอะวันหรือว่าจะฝนตกหรือเปล่า แต่มันครึ้มทั้งวันเลยนะ อืม นี่ คนที่แพนจะไปกินน่ะ หมูเกาหลีอ่ะ เขาอ่ะ เป็นเหมือนแบบไปเชฟไปทำให้กินที่บ้านนะ พี่ด้ากรดไหลย้อน ห้ามกินผักสดสีพริก ผักสดพริกสีแดง หมอบอกมา ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวถ้าคืนนี้อาการกำเริบก็ <laughs> เพราะว่าผักสดอันนี้แหละ มันอยากกินไงอืม จริงๆเป็น เป็นกรดไหลย้อนนี่เหมือนไม่ได้อะไรมากแต่จริงๆแล้วมัน มันก็มีอะไรอยู่ในนั้นนะซ่อนอยู่นะบางอย่างก็กินไม่ได้มันก็ทรมาน อืม นนฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้ยังตกอยู่เลย พี่ด้านนี่ครึ้ม ไม่ตก ครึ้มตั้งแต่เมื่อวานแล้ว พรุ่งนี้ไม่รู้ยังไงเนี่ย วันๆอยู่ว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกนะ อืม อร่อยมาก ปลาทูน่ากระป๋อง ยำ ไอเดียที่มาจากที่ว่า คนขายอาหารจีนอ่ะ เขาทำยำปลาทูมา เราก็เลยมาทำยำปลาทูน่า ซึ่งอร่อยดี อืม หิวเลยมากินด้วยกัน ลพบุรีตกทั้งวันเลยจ้ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ระวังเป็นไข้ไม่สบาย อืม กินน้ำมะพร้าว มีสองสูตร อันนี้สูตรออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับอีกสูตรหนึ่งผสมน้ำมันกระเทียม สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง จะได้ไม่เป็นหวัดง่าย คนเป็นภูมิแพ้ก็จะได้แบบว่าเออไม่เป็น ไม่ค่อยมีอาการภูมิแพ้อะไรเงี้ย อืม อืม อร่อย อืม ไปโดนตรงพริกก็อร่อยนะ อืม จริงๆก็อยากกินส้มตำนะ แต่มันเย็นแล้วไม่รู้จะไปหาที่ไหนกิน อืม อืม กินด้วยกันจ้ะพี่ อร่อยมากพี่จ๋าอืม วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเพราะว่า เมื่อเช้าออกไปแล้ว เมื่อเช้าไปออกห้าสิบนาทีก็คือ เต้น เต้นในห้องเนาะ เต้นปกติทั่วไปเลยพี่แล้วก็แกว่งแกว่งแขนได้นับเอา แกว่งไปทางนี้ร้อยทีแกว่งไปทางนี้ร้อยทีสะบัดแขนร้อยทีเหวี่ยงแขนร้อยที แต่เมื่อยมาก แต่ว่าตอนที่เราเต้นเฉยๆอ่ะ เราจะไม่ได้เหงื่อ หรือ เหงื่อมันออกมาน้อย แต่พอเวลาเราแกว่งแขนแบบนี้พี่ เหงื่อออกเยอะมาก เหงื่อออกแบบโคตรเยอะเลยค่ะ เวลาเราแกว่งเงี้ยแพนแกว่งเงี้ยถ้าแพนก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วมันก็จะมีแบบแกว่งแรง หนึ่ง สองมันจะได้ต้นแขนด้วยแพนเนี่ย ไอ้คนแขนย้วยไงเนี่ยแขนแพนเนี่ยเห็นไหมมันจะย้วยอืม แล้วเราก็นับเอา บางทีก็ห้าสิบบางทีก็ร้อยทีถ้ามันรู้สึกว่ามันเมื่อยแขนอะแล้วก็ คือมันขานะขาก็ขยับขยับเหมือนแบบเราซอยเท้าอยู่กับที่อะค่ะพอเราเต้นเหนื่อยเลยใช่ไหมเราซอยเท้ากับที่แล้วบางทีเราก็กึ่งวิ่งกึ่งซอยอย่างเงี้ย แล้วเราก็แทงแขนเข้าแขนแขนออกเงี้ยแล้วเราก็นับห้าสิบครั้งร้อยครั้ง พอเราทำแขนด้วยนะเหงื่อมันจะออกเยอะมากพี่อืม แล้วมันดีมากเลยอะ วันนี้ตอนแรกนะ ตอนแรกก่อนที่จะไปออกนะ ก่อนที่จะออกไปออกกำลังกายอะ กะว่า ขี้เกียจ แต่มันเหมือนแบบเออเราเริ่มแล้วอะเราลองทำแล้วอะไปแล้วทำหน่อย แค่สิบห้านาทีก็ดีก็ยังดี จับเวลาไว้ พอทำไปเรื่อยๆ พอเหงื่อมันเริ่มออกอะค่ะ พอเหงื่อมันเริ่มออกค่ะมันจะแบบอุ้ยรู้สึกอยากออกอีกอยากออกอีกอยากให้แบบขยับเนื้อตัวอีกอยากขยับอีกอยากขยับอีกอะไรอย่างเงี้ย จนไปได้ถึงห้าสิบนาทีอะจากตอนแรกกะว่าจะเอาออกแค่สิบนาทีนะตอนเช้าอะทีนี้เหงื่อออกแบบออกเยอะมากเลยค่ะ เต้นในห้องเนาะเราก็ไม่ได้เปิดพัดลมไม่ได้เปิดแอร์อืม เต้นห้าสิบนาทีอ่ะอืม คุณดีมากเลย อยากให้ทุกคนอ่ะ มาลองออกกำลังกายกันนะ คือ วันหนึ่งไม่ต้องเยอะหรอก ยี่สิบสามสิบนาทีก็ได้แล้วแต่อืม แล้วแต่เราอยากออก แล้วก็เนี่ยแพนก็มาเปลี่ยนกินข้าวแต่หัววันเนาะอาการกรดไหลย้อนมันก็ดีขึ้นอืม ก็เลือกกินแต่ยังไม่รู้นะว่าจะกินแบบนี้ได้อีกสักกี่วัน มันมันเหมือนว่ามันเออก็มันก็ยังกินได้เรื่อยๆอยู่ตอนนี้นะ มันยังกินแบบนี้ได้เรื่อยๆอยู่อะ ของกินนี่สำคัญ เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตอนแรกนะ แพนก็อยากกินส้มตำ ตอนแรกมันก็อยากกินส้มตำ ก็นั่งคิดไปคิดมาเออเครื่องส้มตำมันก็ไม่มีเนาะ ไปดูข้างล่างไอ้แตงญี่ปุ่นที่ไอ้พีทไอ้พีมซื้อมาวันนั้นก็ช้ำหมดแล้วตู้ข้างล่างช้ำหมดเลยผักช้ำหมดเลยผักไอ้นั่นก็ช้ำ
อุณหภูมิลบสามไม่ช้ำยังไง
อือผักช้ำหมดเลยอะ
เพิ่งจะไปปรับใหม่เลย
ก็เลยมีมีเหลือไอ้เนี่ยผักไอ้เนี่ยผักกาดแก้วนี่แหละที่ยังโอเคอยู่ก็เลยอ่ะ กินอันนี้ดีกว่าอืม เดี๋ยววันไหนค่อยอยากอยากมากๆค่อยกินอันนี้ก็ แก้ขัดไปได้มันก็มีเปรี้ยวมีเผ็ดเนาะ มีเปรี้ยวมีเผ็ด แล้วก็ ปลาทูน่ามันก็จะมันๆ อืม อืม ข้าวกล้องนิดนึง อืม แซ่บ เนี่ยได้แล้วเดี๋ยวก็ ตอนนี้มันกี่โมงเนี่ยเดี๋ยวถ้าหิวใช่ไหมเดี๋ยวแพนก็จะกินไอ้ แอปเปิ้ล อีกเหมือนเมื่อวาน จริงๆชวนพี่เจี๊ยบไปกินเลยนี่นะมันไม่ยอมไป บัวลอย ชวนนางไปกินบัวลอย สาเหตุ ที่ ไม่ได้ลดจริงจังร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะแบบนี้ค่ะเนี่ยยังชอบกินข้าวยังชอบกินขนม ยังชอบกินนู่นกินนี่กินนั่นอยู่ ผักนะ ผักเวลาเราเลือกกิน เราก็เลือกกินผักที่เราชอบอืม พี่เจี๊ยบมันให้พาไปเที่ยวงานนั้นเนี่ย บอกขี้เกียจไป มันมีงาน ตักบาตรเทโวอยู่ ที่เขาช่องกระจก เมื่อวานก็ไปเมื่อวานขับรถไปกับลุงไก่สองคนแล้วก็ เลี้ยวเข้าไปแล้วไม่ไปดีกว่าไหม คนเยอะ งานก็เหมือนเหมือนกันแหละ ก็เลยออกมาแล้วก็ไปเดินเล่นที่ชายทะเล เป็นการไปเดินเล่นที่แบบว่าไม่เสียตังค์เลยอะ ลุงไก่บอกอือหือ รอบนี้เองไม่เสียตังค์สักบาท <laughs> ไหนบอกว่าจะไปกินบัวลอยกับกูไง ชวนกูอะไปพากูไปกินบัวลอยพอกูชวนแล้วมึงก็ไม่ไป
ห้าโมงแล้วจะไปไหม
ห้าโมงกินไม่ได้ ร้านก็เปิดสามโมง
ห้าโมงไปกินแล้วกูกินสามโมง
สามโมงมึงก็ไม่ไปจี
มึงอยากกินในนั่นเลยอย่าพูดมากเลย กินผักเลย
เขามีตั้งหลายอย่างเขามีเต้าถึงด้วยเขามีทับทิมกรอบด้วยกลัวอยากกินทับทิมกรอบมาก
ไม่กินผักเลย
หลอกลวง ไอ้พาไปแล้วก็ไม่อยากไปกับกู นะลุงเนาะ ลุงไม่อยากกินมั้งเหรอ ลุงนี่เป็นคนเดียวที่แบบว่า ไม่อยากอะไรเลยอะ ชวนไปไหนก็ไม่ไปชวนอะไรก็ไม่เอา เนี่ยอิ่มแล้ว เดี๋ยวแต่เดี๋ยวมันจะหิวอีกแหละ เดี๋ยวพอสัก ทุ่มหนึ่งอะหิวอีกแน่นอนเดี๋ยวก็กินแอปเปิลเหมือนเมื่อวานอืม ได้ละมื้อหนึ่ง อิ่มแล้ว เม็ดมะม่วงลุงไก่เขาเขาไว้กินเขาไว้กินกับกับแกล้มของเขาขอกินหน่อยสักสองสามเม็ด กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวท้องอืด เม็ดมะม่วงครึ่งกิโลสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สนใจสั่งได้นะคะอืม <laughs> ขอประทานอภัยค่ะ ขอประทานอภัยที่มารยาทไม่น่ารัก อิ่มแล้วจะกินไอ้นี่ต่อก็ไม่ได้กินแล้วอืมอืม จะไปกินขนมก็ไม่มีใครไปอืม อืม อุ้ย สวัสดีค่ะ คุณหนิง น้ำว่านไม่ได้กินกินเมื่อเช้า รอบเย็นไม่ได้กินขอบพระคุณคุณหนิงมากนะคะ นี่ทุกคนค่ะใครสนใจสินค้า ว่านหางจระเข้ ทักคุณหนิงได้นะ พี่แพนปักหมุดไว้ จะมีครีมมีเอออะไรวะ มีโฟมมีครีมอาบน้ำมีโฟมล้างหน้ามีมาร์กหน้ามีเจลมีกันแดดคือเป็นว่านหางจระเข้เข้มข้นทั้งหมด ใครสนใจทักคุณหนิงได้นะคะอืม แพนว่าแพนจะเอามาร์กหน้ามาขายอยู่ จะเปิดตัวแทนจำหน่ายไหมคุณหนิง <laughs> ต้องการตัวแทนจำหน่ายไหมคะเพราะว่ารู้สึกว่าเช้าเมื่อวานเนี่ยใช้มาร์กหน้าแล้วโอเค มาร์กที่มาร์กหน้าค่ะที่มาร์กกับลุงไก่เมื่อวานมันเป็นมาร์ก คล้ายๆเหมือนพวกครีมบำรุงอะไรอย่างนี้แหละเออแต่ว่า มันเป็นว่านหางจระเข้ไง เวลาคนหน้าที่มันเป็นมีสารพิษมี สารตกค้างจากพวกสารประหลอดอะไรอย่างเงี้ยตัวว่านหางจระเข้เนี่ยจะใช้ได้ดีมาก ใครที่มีหน้ามีสารพิษเนี่ยเวลาใช้แล้วมันจะแสบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ อืมแต่ถ้าใครไม่มีหน้าไม่มีสารพิษเนี่ยใช้แล้วจะรู้สึกธรรมดา แต่ว่า คนที่ใช้แล้วแสบยุบยิบยุบยิบยุบยิบนั่นน่ะนั่นคือเขากำลังผลักพวกสารต่างๆที่ตกค้างในใบหน้าเรานะให้ออกมา เมื่อวานอ่ะใช้แล้วรู้สึกเออมันมันสดชื่นไง ไอตัว เจลว่านอ่ะอืม นี่ไงสำหรับไม่ได้ยินดี <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะไอตัวเจลว่านอ่ะ ที่พอกหน้าก่อนนอนอ่ะมันพอกได้จนถึงถึงเช้าเลยนะก็คือพอกทิ้งไว้เลยแล้วตอนเช้าก็ค่อยล้างหน้าอย่างเงี้ยเออแพนว่าแพนทาแล้วแพนสนใจแพนยังหายลุงไก่ลุงไก่ก็ยังชอบเลยอืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตาไม่ค่อยดีเลย ว่าจะไปตัดแว่นเออว่างไปตัดแว่นดีกว่าวะ ไม่ไปเที่ยวไปตัดแว่นเหนือว่าจะไปตัดไปตัดไปตัดเพิ่มไม่ได้ไปตัดสิแว่นนั้นมันไม่ค่อยดีแล้ว เหมือนมันใส่มอง ไม่ค่อยชัดแล้วอะเหมือนเหมือนค่าสายตามันเปลี่ยนไปแล้วอืม อืม ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครอย่าว่ากันนะ วันนี้อยากคุยกับกี้อยู่ไอ้กี้เขาก็จะไปเปลี่ยนขาแว่นอยู่ เราก็เลยนึกขึ้นได้เออว่าเราอ่ะไม่ได้ไปตัดแว่นเลย ลุงไก่ไปตัดแว่นหน่อยเขาไหม
ไป
อืม ไปอิ่มแล้ว ไม่ตัดแว่นดีกว่า ค่าสายตามันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ดีแล้วอ่ะอืม อืมกินถั่วเยอะอีกอ่ะช่วยหน่อยเดี๋ยวท้องอืด ไปแล้วนะไปตัดแว่นดีกว่าไปทุกคนจ๋าอืม ใครสนใจผลิตภัณฑ์ว่านหางจระเข้ติดต่อคุณหนิงได้นะคะที่แพนปักหมุดไปให้นะ ครีมกันแดดทาตัวทาผิว ทาหน้าก็กลิ่นหอมมากอืม สนใจครีมมาร์กหน้า เพราะว่าพ่นยาทุเรียนบ่อยๆนี่ไงคุณน้องนุชติดต่อเลย ติดต่อคุณ คุณหนิงเลย แพนว่าแพนจะรับมาขายอยู่นะเพราะแพนชอบตัวมาร์กหน้าเขามากเลยอะ แพนควรไปตัดใช่ไหมมันจะได้มองตัวหนังสือชัดขึ้นอ่ะแพนบางทีแพนก็ลำบากในการมองตัวหนังสือมากมันมองไม่เห็นน่ะ ว่าจะไปตัดนานแล้วน่าจะสองเดือนแล้วมั้งสองเดือนสามเดือนมั้ง <laughs> คือแว่นอันนั้นน่ะแว่นอันที่ใส่อยู่อ่ะมันจะมองเห็นได้ระดับนึงแต่มันไม่ชัดมันเหมือนค่าสายตามันเปลี่ยนไป จะได้ไม่ต้องมาหยีตาแบบนี้ดูเนาะไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเจอกันเนาะอิ่มแล้วไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> อิ่มแล้วก็หาเรื่อง ออกจากไลฟ์เหมือนกันแหละ <laughs> แต่ว่าจะไปตัดแว่นจริงเพราะว่างเนาะ เดี๋ยวพอไอ้นี่ลืมอีกนะจ๊ะวันนี้ขออนุญาตลาแล้วนะทุกคนจ๋า บ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวตัดแว่นเสร็จเดี๋ยวพาเดี๋ยวให้ลุงไก่พาไปเดินเล่นตรงสะพาน แบบเมื่อคืนอีกเพราะมันได้รีแลกซ์น่องอ่ะเดินไปเดินกลับรอบนึงเนี่ยมันได้ดีนะน่องอ่ะมันเบาขึ้นเพราะว่าแพนอ่ะปวดน่องจากการที่แพนใช้อีเครื่องเหยียบนี้ไง แพนน่องแพนตึงแข็งเป๊กเลยแข็งมากเนาะ เดี๋ยวไปตัดแว่นก่อนนะเพราะว่าร้านเขาปิดประมาณสองทุ่มไปแล้วบ๊ายบาย I love you วะไอ้นี่ฉันรักเธอฉันรักไปเธอสลางเฮโยรักนะจุ๊บจุ๊บอิลีบิดิกสวัสดีขอบพระคุณที่รับชมขอบคุณพี่ป้าสอนสวัสดีค่ะไม่เห็นคอมเมนต์ใครต้องขอโทษด้วยนะสายตาไม่ดีจริงๆไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าได้ไปเดินเล่นตรงสะพานเดี๋ยวอาจจะไลฟ์ซ้ำอีกทีนึงนะรอบนี้ไปก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว